ท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับเรายังอยู่กันที่ฟาร์มสอนศิริฟาร์มควาย ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับว่าที่สุดเนี่ยเราจะได้พบกับ นมที่มาจากควาย ส่วนใหญ่เราก็นึกถึงนมวัวนมถั่วเหลืองนะฮะแต่นมควายมีจริงและมีประโยชน์อย่างที่หลายคนนึกไม่ถึงเพราะผมเจอพี่คนนี้เนี่ยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวลาเราพูดถึงนมควายเนี่ยหลายคนโอ้ตกใจ
นมควายสำหรับคนทั่วไปก็คือจะมองภาพว่าควายเนี่ยเป็น
ครับ
ได้มีกลิ่นโคลนสาบควาย
อ๋อ
อายีนะฮะก็
ยี่เลย
อายีเลยว่าแต่ยังไม่ได้สัมผัสเลย
อ่า
แต่ถ้าใครได้สัมผัสแล้วได้ชิมแล้วนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะติดใจในรสชาติคุณภาพด้วย
คุณภาพรสชาติครับ
ที่สำคัญก็คือ
อืม
มีแคลเซียม
อ่า
มีโปรตีนมีไขมัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่สุดยอดกว่านมทั่วๆไปทั้งหมด
แล้วนมเราตอนนี้เรากำลังผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อ ดูแลคนที่ จัดอันดับแรกเลยนะครับ
อืม
เด็กๆหรือผู้ที่แพ้นมวัว
อืม ครับ
เป็นหลักเลย
อ๋อ
สองแล้วก็
ฮะ
ในกลุ่มของนักกีฬา
ฮะ
ควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาสามารถเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนอาหารหยาบที่มีคุณภาพต่ำให้เป็นเนื้อหรือนมได้ดีกว่าวัวได้ดีกว่าสัตว์อื่นๆในโลกนี้
อืม เหรอ
3-4 เท่าเขาเกิดที่นี่ก็เหมือนคนไทย
อ่า
มีความแข็งแรง
ครับ
นะครับความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากกว่า
อืม อืม
มีความทนทานต่อโรคแมลงแข็งแรง
อ่าฮะ อืม
เหมาะสำหรับประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าเราความเหมาะสมตรงนี้แหละทำให้เขาผลิต
ครับ อืม อืม อืม
นมหรือผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีกว่าสัตว์อื่นๆเป็นอินทรีย์เลยนะครับตรงนี้เป็นอินทรีย์ควายนี่เขาจะเป็นสัตว์มังสวิรัติ
อืม ฮะ อ๋อ อ่า
เขาจะทานเฉพาะพืชเท่านั้น
ครับ
ถ้ากินสัตว์เข้าไปคือตั๊กแตนหนึ่งตัว
อืม อ่า
ท้องเสียเลย
จริงป่ะ
จริงครับ
กระบวนการทั้งหมดในเรื่องของการรีดนมเป็นไงบ้างครับ
กระบวนการทั้งหมดในเรื่องของการรีดนมก็ เชิญเลยครับ
ได้เข้ามาเลยนะฮะ
วันนี้เราจะรีดประมาณ11ตัว
11 ตัว
11ตัวแต่ว่าเรารีดในซองนี้ก็ทั้งหมด5ตัว
5 ตัวก่อน
พร้อมรีดพร้อมกันเลยนะฮะ
ครับ
ก่อนที่เราจะรีดเราต้องทำความสะอาดก่อน
ครับ
ในความสะอาดเต้าเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็รีดนมที่ค้างเต้า
อืม อืม อ่า
ออกก่อนที่เราจะสวม
ฮะ อืม
liner รอเวลาในการ รีดนมประมาณตัวละประมาณ25นาที10นาทีแรกก็จะได้นมออกมาแต่ยังไม่มีคุณภาพจะเป็นนมที่ใสๆ
อืม ครับ ครับ
น้ำใสๆออกมา
อ่า
นม10นาทีหลังก็จะเป็นนมคุณภาพที่มีความหอมมีคุณภาพ มากขึ้นทุกอย่างแล้วก็มารวมกันมีเหลืออยู่ในเต้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไป
ครับ อ่า อ่า
ให้กับลูกเขา
ครับ
ลูกเขาก็จะได้กินนมต่อไป
อ๋อ
แล้วก็นมค้างเต้าจะไม่เกิดขึ้น
ครับฮะ
ปัญหาการเต้านมอักเสบก็จะไม่มี
ก็จะไม่มีด้วย
ที่ฟาร์มเราจะไม่มีใช้ยาปฏิชีวนะเลย
เดี๋ยววันนี้จะเห็นการรีดนมควายปกติเราเห็นแต่รีดนมวัวถูกไหมครับหรืออาจจะเห็นรีดนม
ครับ
แกะนมแพะ แต่เราจะดูกันนะฮะ
ใช่ครับ
วิธีการคือไงฮะเริ่มต้นจากการ
เปิดเครื่อง
เปิดเครื่องนี่คือเครื่องรีดนม
รีดนม ครับ
ครับหลังจากที่เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วว่าทางน้องๆเนี่ยก็ทำการเอานมค้างเต้าออกก่อน
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็เช็ดเต้าให้สะอาด
ใช่ครับ
แล้วครับแล้วไงต่อครับ
liner ตัวรีดตัวนี้เราของเราจะเป็นซิลิโคน
ซิลิโคน
มีความนุ่มนะฮะมีความนุ่มแล้วก็มีความทนทานมากกว่า
ครับมาเดี๋ยวเราก้มลงมาดูนิดนึง
สวมเข้าไปจากตัวนี้นะฮะต้องรอประมาณสัก5 นาที
ครับ
บางตัวก็2 นาที
ไหลแล้วฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เริ่มมีแล้วเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
เริ่ม
เห็นไหมเริ่มมีไหลมาแล้วครับ
ไหลมาแล้วหลังจากนั้นก็จะไหลไปเรื่อยๆจนถึงนาทีที่10แล้วก็
ครับ
20ถึง 25 นาทีด้านหน้านี้เราก็จะมีอาหารเสริมอาหารข้นเสริมให้ล่อให้เขามีความฟินมากขึ้น
ครับ วันหนึ่งเนี่ยได้กี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่ยังไง
จริงๆแล้วมันจะได้อยู่ประมาณ2 ครั้งแต่ที่นี่เราจะรีดแค่1
นะครับ
ครั้งเพราะว่าเราตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อ่าฮะ
ถ้ารีด2 ครั้งต้องแยกลูกออกไปเลี้ยงต่างหากเลยตรงนี้เรามองว่า
อืม
เราอย่าพากลูกพากแม่กันเลยดีกว่า
โอ้โหคิดถึงอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
มันมีส่วนช่วยให้คุณภาพนมดีด้วยเหรอ
ใช่ครับความสุขที่
อ๋อ
เขาหลั่งออกมา
ครับ
เขาก็ยังได้ยินเสียงลูกอยู่เขาก็จะมีความสุขที่
เออ อืม
ปลดปล่อย
ฮะ
สารที่มีความสุขให้เรามากมาก
ครับ หอมอ่ะ หอมอ่ะ อุ๊ยหอมด้วยอ่ะนี่มาดูนี่เนี่ย โอ้นี่คือนมควายขาวอย่างนี้เลยนะ
นมควายมีความขาวและเข้มข้นมีความแต่มันจะมีเหลืองของน้ำนมหรือเขาเรียกว่าเป็น
ขาวเข้มข้นด้วย อ่า
tartar sulfuric
อ๋อ
tartar sulfuric ก็คือเป็นของแข็งที่อยู่ในน้ำนม
ครับ
ครับ
อืม ต้องกรองด้วยผ้าขาวบางก่อน
ต้องกรองน้ำผ้าขาวบางก่อน
แล้ว
เราต้องกรองประมาณ3 ครั้ง
ขาวมาก ขาวมาก
นมควายเนี่ยกลิ่นจะหอมเหมือนข้าวหอมมะลิ
ๆอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่เป็นส่วนหนึ่งของครัวของบ้านพี่เอกถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นสถานที่เรากำลังจะเอานมจากการที่เมื่อกี้เราไปรีดกันมาแล้วเอามาทำอะไรต่อครับจากนม
เราก็เอามาทำเป็นพาสเจอไรส์ก่อนเป็นพาสเจอไรส์แบบ homemade เราทำไมถึงทำในรูปแบบนี้เพราะว่า
นั่นสิครับ
ความสะอาด
<laughs> ครับ
เน้นความสะอาดถ้าใช้เครื่องนะฮะ
อ่า อืม
ในระบบอุตสาหกรรมใช้เครื่อง
ครับ
มันมีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีในการทำความสะอาด
กระบวนการนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาประมาณ30นาทีครับ
อ๋อครับทีนี้พอสมมติเสร็จเรียบร้อยผ่าน30นาทีแล้วเนี่ย
แล้วก็บรรจุขวด
มาเป็น
คือเราทำบรรจุขวด
ครับ
เลยบรรจุขวดแล้วก็ น็อกน้ำเย็นน้ำแข็งต้องน็อกเพราะว่าเชื้อบางตัวนี่ถูกความร้อนทำลายแล้วแต่ยังไม่สามารถยังไม่ตายต้องไปเจอความเย็นปุ๊บเลยทันทีทันใดคือ
อ่า อืม ครับ
ใช้น้ำแข็ง
ครับจับ
ในการน็อกทำให้เชื้อมันช็อก
ชอบลงอ๋อ
แล้วก็ตายได้
ครับแล้วมาใส่ในตู้นี้เลย
ใช่ครับเอามา
โอ
ติดสติกเก้อร์
ติดสติ๊กเกอร์
วันที่
อ่า
ต่างๆทั้งหมดแล้วก็เอามาบรรจุ
ครับ ฮะ
แล้วก็เอามาเก็บในตู้
ครับ
พร้อมที่จำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลย
พร้อมที่จะแต่ไม่ได้สุดแค่นี้เพราะว่า พี่ยังเอาน้ำนมควายเนี่ยไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้
ใช่ครับตอนนี้ก็เราทำเป็นโยเกิร์ตนะครับง่ายๆก็คือเรามีเชื้อโยเกิร์ตนะครับ
ฮะ อืม
เราก็ใช้นมพาสเจอไรส์นี่แหละ
ครับ
นะฮะ บรรจุลงไปแล้วก็ไปบ่มไว้ในอุณหภูมิ 42 องศา
อืม อืม เท่านั้นยังไม่พอรู้ว่าเป็นพุดดิ้งอีก
ครับ
<laughs> ครับไหนมาดูกันหน่อยนะฮะพุดดิ้งที่เห็นอยู่ตรงไหนฮะ
พุดดิ้ง ตรงนี้เราจะตั้ง
อ๋ออยู่ในถ้วยอย่างนี้เลยนะฮะ
ตรงนี้อยู่ในถ้วยนะฮะ
ถ้วยคล้ายๆกับใบไม้
ตรงนี้
นี่คือพุดดิ้ง
พุดดิ้งครับ
มา จากนม มาเป็นโยเกิร์ต
มาเป็นพุดดิ้ง
จุดมาถึงพุดดิ้ง
คือเป็นขนมหวาน
ครับ
นมหวานที
อ่
ได้จากนมื นะฮะแล้วพุดดิ้งถ้าจะให้อร่อยก็ต้องมีท็อปปิ้งด้วย
ม นั่นแน่ <laughs> นะครับเราดูครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับให้คุณบัญชา
ได้ครับ ฮะนี่คือมะม่วงที่
ลอง มะม่วงที่เรา
ทำคล้ายๆกับลูกเต๋านะออกมานะ
ใช่ครับ แล้วทานร่วมกันกับพุดดิ้งจะอร่อยมาก
ครับ ครับ
ลองทานเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ลองชิมดูก่อนครับเพราะว่า
ได้ครับ
พุดดิ้งจากนมควายจะมีความหอม
โอ้งั้นเดี๋ยวลองชิมดูด้วยว่าเป็นไง กลิ่นหอม อืม จริงๆถ้าไม่บอกมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นนมอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อพวกนี้พี่คิดเองหมดเลยเหรอครับต่อยอดขึ้นมาอย่างที่เราคุยกันนี่เลยอืมครับ
ใช่ครับ ต่อยอดขึ้นมาเองเลย เพราะว่าบางครั้งเราก็ได้จาก ลูกค้า
ครับ
มาบอกแนะแนวว่า
อืม
ต้องทำอย่างนั้น
อ่า
ตัวทำตัวนี้ดูตัวนี้ดูนะแต่สำหรับชีสเรา
ครับ อืมฮึ อืม
นมของเรายังไม่เพียงพอ
อืม
ที่เหลือที่จะไปทำชีส
มันแสดงว่ามันยังสามารถต่อยอดไปเป็นชีสได้ด้วย
เป็นชีสได้
ครับซึ่งอยู่ในโครงการต่อไปจะทำ
โครงการต่อไป
โอ
โครงการที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นส่งเสริมให้ชาวบ้านแล้วเนี่ย
้ อืม ครับฮะ
ชาวบ้านเขารีดนมได้อย่างเราแล้วเนี่ย
ครับฮะ
เขาคงจะต้องมีเป็นโรงงาน
อ๋อที่มันต้องใหญ่ขึ้นละทำชีสครับ
ทำชีสผลิตชีสที่รับรองรับ
อ๋อ
เพื่อจะจำหน่าย
ฮะ
ชีสเนี่ยส่งออก
ครับ
หรือใช้ภายในประเทศก่อน
ครับ เป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์แหละครับและผมเชื่อว่าสิ่งอย่างนี้แหละครับที่ BTimes อยากให้ท่านผู้ชมมาถึงจริง ๆ ว่าการเอานวัตกรรมใส่เข้าไปกับในสิ่งที่หลายคนนึกไม่ถึง ซึ่งมาจากควายที่เรารู้จักกัน แต่สามารถแตกยอดออกมาเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ บุกตลาดต่างประเทศได้อีกต่างหากนะครับเนี่ยครับทำไมต้องดู BTimes กันนะครับ